สวัสดีสวีดัตครับผม ก็ไม่ได้พบกันนานหลายวันเลยครับ ก็วันนี้มาแจก Code ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ดึกดึกดื่นดื่นๆแล้วครับ ต้องพักผ่อนแล้ว <laughs> จะหลับจะนอนก็เกรงใจอยู่ครับ ต้องแจก Code ก่อนครับ มี Code มา Code หนึ่งครับ ได้มาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ยังไม่ได้ลง สำหรับอาทิตย์นี้ครับ เซิร์ฟต้นๆก็ไม่มีอะไรทำครับ มีแค่ตามล่านักล่าทาวิตอีกแล้วครับ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว ตันแล้วตันอีก แล้วก็สมรภูมิเบต้ากิล challenge กิลอยากจะบอกว่า challenge กิลนี่เป็นไปได้ก็เก็บของเอาไว้สักหน่อยครับ เพราะว่า week หน้าจะเป็น week ของฮาโลวีนแล้ว จะมีกิจกรรมฮาโลวีน จะมีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามา เพราะฉะนั้นเก็บของเอาไว้ครับ ไว้สำหรับลงกิจกรรมฮาโลวีนกัน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีของ ก็อำลาไปอีกหนึ่งคนแล้วครับ <laughs> อำลาอีกหนึ่งคนแล้ว <laughs> กิวเราไหนล่ะ คุยอะไรกันเยอะแยะ เราไม่ได้เข้ามาดู เนี่ยคุยกันเยอะมาก นี่ครับ น้องเมษา <laughs> ขออนุญาตออกจากกิวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ ไม่ใช่อะไรครับ คือตามกาลเวลาครับ เล่นมา2 ปีแล้วเบื่อ ก็ตามกาลเวลาครับ ทุกคนตอนนี้เล็งจะไปเกมใหม่กันแล้ว <laughs> ไม่อยากอยู่แล้วเกมนี้ มันไม่มีอะไรแล้วครับ มันมาจนสุดทางแล้ว แต่ก็ยังเล่นกันอยู่ครับ ยังไม่ไปไหนครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแจก Code ก่อน ยังไม่เลิกกันง่ายๆครับ แจกไหนอะ Code เนี่ย ไม่ได้มานาน
Boy, I ain't trying that again.
นี่ครับ happy 365 วันครับ โอ้365 วัน เกินแล้วมั้ง <laughs> happy 365 วัน เติม S ไปด้วยครับ มากดเลย ปั๊บ ได้อะไรบ้าง อ่ะ ได้1,000 1,000มันก็รั้งเอาไว้ไม่อยู่แล้วครับ เขาหนีกันหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันผมจะเล่นมากี่วันแล้วเนี่ย มันกดดูตรงไหนวะ อ่ะ กด 730 วันถ้วนครับ
Boy, I ain't trying that again.
2 ปี 2 ปี 730 วัน โอ้ย มาไกลแล้วครับ มาไกลแล้ว สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแจก Code ไม่ต้องห่วงครับผมยังอยู่ครับ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ซันเดย์เล่นอะไร ไม่ต้องห่วงครับ ผมยังไม่ไปไหนครับ ยังเล่นอยู่ครับ ถึงแม้หลายคนจะเลิกไปตามกาลเวลา แต่ผมยังอยู่ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ผมจะไปเกมใหม่ครับ จะมีหลายคนตามผมไปอยู่กับเกม Lineage World ครับ Lineage World ผม <coughs> ขออภัยครับ Lineage World นี่ผมเล่นมาสมัยตอน PC ครับ ตอนนี้มาลงโทรศัพท์ผมก็จะกลับไปเล่นเหมือนเดิม ก็จะมีหลายคนตามผมไปอยู่ครับ ผมก็จะลง YouTube เกมนี้ให้ด้วย แล้วก็ Lineage World ด้วยครับ 2 เกมเลย ก็จะได้มีเกมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีก ค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม